สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอดีตศัลยแพทย์เคลื่อนไหวล่าสุดล่าสุดพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าบาดแผลเพิ่มมาได้อย่างไรผู้บังคับการสถาบันนิติเวชแถลงว่าตรวจบาดแผลครั้งแรก ยี่สิบหก กุมภาพันธ์พบว่ามีแผลทั้งหมด ยี่สิบหก แผลและไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขนี้อีกเลยเรื่อง สิบเอ็ด บาดแผลนั้นตนไม่ทราบจริงๆว่าเป็นข้อมูลจากแหล่งใดนิติเวชแถลงผลการชันสูตรครั้งแรก สิบสี่ มีนาคมให้ข่าวสื่อมวลชนว่าแผลขนาดใหญ่ที่ต้นขาระบุได้แค่ว่าเกิดจากของมีคมแต่ยังไม่ชัดเจนว่าเกิดจากใบพัดเรือหรือไม่หลังจากนั้นสื่อมวลชนเกือบทุกสำนักลงข่าวทำนองเดียวกันว่ามี สิบเอ็ด แผลแผลใหญ่เกิดจากวัตถุกึ่งมีคม สี่ มีนาคมทีมแพทย์นิติเวชแพทย์หนึ่งผู้ช่วยแพทย์หนึ่งช่างภาพสองได้ทำการทดลองเปรียบเทียบใบพัดเรือวัตถุพยานกับแผลขวาห้าซ้ายแปดยี่สิบสอง มีนาคมชันสูตรครั้งที่สองซึ่งเลขารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมได้มีการให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่าคือวันที่มีการประชุมผมก็ได้ยินคุณหมอที่อยู่ในห้องอีกเป็นสิบชีวิตผมว่าในห้องนั้นเกือบยี่สิบคนได้ยินชัดว่าบาดแผลในเวลานั้นมีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ สิบเอ็ด แผลหรือมากกว่านั้นแต่ไม่ถึง ยี่สิบ แผลแน่ๆแต่ว่าไม่ได้เห็นในรายงานเพราะว่าท่านหมอนิติเวชพูดในที่ประชุมหลังจากนั้นก็ได้ไปห้องผ่าพิสูจน์ในตอนบ่ายซึ่งผลชันสูตรครั้งที่สองมี ยี่สิบสอง แผลและก็ได้ทำรายงานผลการชันสูตรอันหนึ่งสายลับโรมานอฟแอบสืบมาว่าไม่ได้แจ้งให้กรรมการชันสูตรครั้งที่สองทราบเรื่องได้มีการทดสอบใบพัดเรือกับศพหรือบาดแผลใหญ่ต้นขาขวาเข้าได้กับใบพัดเรือแต่ประการใดไม่ได้บอกให้กรรมการทราบว่ามีทั้งหมด ยี่สิบหก แผลพูดให้ฟังแค่ สิบเอ็ด แผลพอตอนบ่ายกรรมการชันสูตรนับดูได้ ยี่สิบสอง แผลที่จริงยังมีรอยก้างปลาเล็กๆอีกที่ต้นขาขวาด้านนอกแต่หมอขอให้ไม่ต้องนับหลังจากการชันสูตรครั้งที่สองก็ไม่ได้มีการชันสูตรอีกแล้วยึดตัวเลข ยี่สิบหก แผลไม่ได้ปรับแก้ตามรายงานกรรมการมีการส่งข้อมูลไปให้ตำรวจภาคหนึ่งว่ามี ยี่สิบหก แผลแผลใหญ่เย็บแล้วเป็นรูปตัว เอส เข้าได้กับใบพัดเรือคล้ายกับแผลชาวต่างชาติเรามาถึงตอนนี้คงรู้แล้วว่าทำไมแผลจาก สิบเอ็ด กลายเป็น ยี่สิบสอง และ ยี่สิบหก ทั้งๆที่แผลไม่ได้งอกเพิ่มเพราะข้อมูลที่ได้รับไม่ผิดเพี้ยนหรอกครับดูคลิปและรูปวันละหลายรอบจนภาพทุกแผลเข้าไปอยู่ในสมองแต่ไม่มีฝันร้ายเลยผมทราบดีว่ารูปวาดนั้นเป็นขาซ้ายด้าน medial เพราะผมเป็นคนวาดเองทั้งหมดแผลเย็บอยู่ตรง popliteal ซึ่งขาข้างขวาไม่มีแผลเย็บแต่จงใจเขียนเป็นขวาให้มันผิดโรงน้ำจืดที่มิดเวย์พังซึ่งความจริงไม่ได้เสียเป็นข่าวลวงหวังว่าผู้ช่วยทดลองกับศพหรือคุณหมอผู้หญิงจะติดต่อมาแต่สิ่งที่ได้รับเกินคาดมาก เอ เอฟ มหึมาจริงๆถ้ารู้ก่อนว่าใหญ่ขนาดนี้ถอดใจไม่กล้าเข้ามายุ่งแต่ตอนนี้ขี่หลังเสือแล้วยังไงก็ต้องเดินหน้าต่อจะทิ้งเพื่อนร่วมทางได้ไงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ